สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ๊อดกินไปเรื่อยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ วันนี้นะคะทำข้าวต้มให้คุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากทานอะไรอ่อนๆ มีกุ้งแห้ง มีหมูสับนะคะ แล้วก็มีตับ แต่เสียดายมากเลยไม่มีใส่กุ้งไปนะคะ เพราะว่ากุ้งนี้เราล้างเกลือแล้วก็เอาอะไรออกหมดแล้ว ไม่มีผักตั้งโอค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณแม่ทานกันนะคะ เป็น เป็นแบบอารมณ์ข้าวต้มโจ๊กนะคะ <laughs> ชอบทำแบบนี้ค่ะ เน้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
รอทานเลยค่ะ
ค่ะ
นั่งรอทานเลย
เอาแบบ เอาแบบเรียวๆเลยนะคะ ไม่
เรียวๆนั่งรอทานเลย นั่งรอให้น้องโมทำให้ทาน วันนี้ไปบ้านคุณยายเสร็จก็มารอกินข้าวต้ม
กลับกล้อง หันกล้องไม่เป็น ขอใจได้ได้กินกับหม้อไปเลย
ฟืบ
อุ้ยแม่อันนั้นมันสะท้อนอะไฟ
แม่ต้องย้ายที่นั่งอย่างนี้ นี่แม่ต้องนั่งด้านนี้
เออ แม่นั่งกิน
อืม
สวัสดีค่ะเป็นทางการด้วยนะ
แม่นั่งฝั่งนี้ไม่สะท้อน
ใช่ แชท
สวัสดีค่ะ
ช่อง
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องกินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดเนี่ย มีคนดูเพิ่มมาหน่อยนึงละ ส่วนมากกับข้าวทำเองนะคะ
ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกันนะคะ
โอ้ยกุ้งแห้งอืมอร่อยเลย
คนนั้นให้เขาดู
อร่อยมาก
พูดดิ
อร่อยสุดๆ
ไม่มีผักตั้งโอโรย ไม่ได้ไปซื้อมานะคะ
อร่อยมาก เนื้อโจ๊กมันละเอียด กินสดๆร้อนๆเลย ไอยังขึ้นอยู่เลยค่ะเนี่ย ควันโจ๊ก โจ๊ก
ข้าวต้มโจ๊กของหนู
ข้าวต้มโจ๊กหลายรสหลายหลายสิ่งมาก มีกุ้งฝอย กุ้งสด ตับหมู
ฉันปิดแก๊สหรือยัง
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ร้อน <coughs> ร้อนเลยอ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามชม กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อด ก็ทำอะไรกินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ออกไปกินข้างนอกด้วยนะคะบางวัน เนื้อกุ้งอร่อยมาก กุ้งฝอยก็อร่อย กุ้งก็เป็นตัวนะคะ อืม ร้อน กุ้งเป็นตัวนี้ร้อนเลย
ใช้ต้มแบบข้าวสารนะแม่ ไม่ได้ต้มจากข้าวสวยนะ ต้มจากข้าวสารนะ
เออแปลกต้มข้าวสารก็
เคี่ยวเวลาเคี่ยวอย่าพูด
ร้อน ละเอียดหนึ่ง
ต้มกับข้าวสาร เอาข้าวสารไปต้มเป็น เป็นข้าวเนี้ย <laughs>
ไม่ร้อนเมื่อกี้ร้อนปากจะพอง
อย่าปิดปาก ร้อนเหรอ
เมื่อกี้ร้อน
ค่อยๆอืมค่อยๆกิน
แต่กุ้งฝอยก็เยอะเหมือนกัน
<laughs> ใส่เยอะกุ้งฝอยก็เยอะ
เปิดประตูไปเลยวันหลัง
<laughs>
เผ็ดเออมันมันร้อนมันก็เลย ซีดซาดหน่อยเพราะมันร้อน
ร้อนเนี่ยแม่
ร้อนข้าวต้ม
ดีละ
ตับด้วยนะคะ
ลวกน้ำร้อนล้างเกลือแล้ว ตับเนี่ยนะบางคน เขาไปเราไปดูสูตรจากคนที่เขาทำก็โอเคแต่สูตรหนูหนูทำมั่วไปอย่างนั้นน่ะ ล้างกับน้ำเกลือยำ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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ล้างแล้วก็ ต้มน้ำร้อนลวก
อืม
แล้วก็มาต้มในนี้
ไม่มีกลิ่นคาวเลยแต่แข็งไปนิดนึง
เพราะว่า เออมันจะแข็งอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้หมัก เป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยชอบหมักของ หมูสับเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยถ้าใส่เป็นในข้าวต้มนะคะ นะ เดี๋ยวสิบนาทีมันก็ตัด
ค่ะ ไว้ติดตามกันใหม่นะคะกินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดขอบคุณนะคะกับข้าวทำเองอร่อยอร่อย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ